ท่ามกลางการพัฒนาในยุคปัจจุบันนี้ มีการพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะการขนส่งมวลชน ซึ่งมีผลกระทบต่ออาชีพหนึ่ง ซึ่งก็คือสามล้อถีบ ปัจจุบันนี้เราแทบจะไม่ค่อยเห็นคนใช้บริการมากนัก อาจจะเป็นเพราะว่าคนใช้บริการน้อยลง แต่เราก็ยังพอเห็นว่ามีคนพอใช้อยู่บ้าง ว่าจึงมาหาคำตอบกันว่าท่ามกลางการพัฒนาในยุคปัจจุบันนี้ทำไมสามล้อถีบนั้นยังมีอยู่ และเราอยู่ได้ยังไง ไปหาคำตอบกันค่ะ
คุณเคยใช้บริการสามล้อถีบหรือไม่
พิษณุโลกไหมคะ
เคย ตั้งแต่โตมาไม่ได้ใช้
เคยใช้ค่ะ
เคยครับ เคยตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ
ไม่เคยใช้ค่ะ
เคยค่ะ ไม่ไม่ไม่เคยค่ะ
ปัจจุบันไม่ค่อยได้ขี่มอเตอร์ไซค์ ไม่เคยค่ะ
จากการสอบถามใครหลายๆคน ก็ได้คำตอบมาอย่างหลากหลาย มีทั้งเคยใช้บริการ และไม่เคยใช้บริการ จากนั้นเราก็ได้ลองเดินตามหาสามล้อในละแวกนั้นดู เราก็ได้บังเอิญได้พบกับคุณลุงสมพงษ์เข้าพอดี เออลุง ทำอาชีพนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ปั่นสำล้อก็ดีมันอิสระมันไม่ได้ไปแบบยังไงอะไม่เป็นลูกน้องใคร เราจะหยุดก็ได้ไม่หยุดก็ได้อย่างเงี้ย สบายดีครับ
แล้วรายได้
รายได้ก็ แล้วแต่กำลังเราอะเราหามากเราก็ได้มาก หาน้อยเราก็ได้น้อย ถ้าเราไม่กินเหล้าไม่อะไรก็ มันก็สบายแข็งแรงส่วนมากมันจะกินเหล้ากันเยอะสำล้ออะกินเหล้าแล้วก็เมาก็นอนข้างข้างถนนกันเยอะ แต่บางคนก็ดีนะไม่นั่นหาได้ก็เลี้ยงลูกอะไร เงินดี
แล้วแล้วแล้วทำอาชีพนี้มานาน
โอ้นานแล้วจากอายุสิบเจ็ดตอนนี้อายุห้าห้าสิบสองแล้วอะ
คิดคิดจะเลิกทำไหม
ไม่เลิกแล้ว อยู่
จะทำไปตลอด
อ่า จนตายแหละ ก็กลางคืนก็ไปรับทัวร์ฝรั่งวิ่งทัวร์ด้วยตอนเช้าก็รับขาประจำมั่งอะไรมั่งส่วนมากสำล้อมันจะมีขาประจำอะแต่ตอนนี้แท็กซี่ พวกคนจรมาก็ขึ้นแท็กซี่หมดอ่าสำล้อก็มีแต่พวกขาประจำอะไรครับ ถ้าไม่กินเหล้าสักอย่างมันก็เหลือนะสำล้ออะแต่ส่วนมากเขาจะกินกัน แต่นี้ไม่กินนะ
แล้วทุกวันนี้คุณพี่มีเพื่อนๆที่ขับสามล้ออยู่เยอะไหมคะ
โอ้มีเยอะครับ
มีหายไปจากการทำประจำไหมคะ
มีตายมั่ง
อ๋อ
กินเหล้าตายส่วนมาก ไม่รู้จะทำไงอ่ะ มันหายไป เขาก็มาซื้อไปเรื่อยนะรถอ่ะ แต่บางคนเขาก็ขี้เกียจแล้วว่ารุ่นใหม่ไม่เอาแล้ว รุ่นใหม่ก็จะไปขี่ขับแท็กซี่ ขี่มอเตอร์ไซค์กันหมด ก็มีแบบพวกใจรักจริงๆอ่ะมันถึงจะนั่น ถึงจะอยู่ได้ พวกบางครั้งก็เป็นตำรวจบางครั้งก็เป็นไอ้พวกเทศบาลอ่าเขาเขาไปอบรมอะอบรมว่าเราต้องพูดจาให้ดีกับนักท่องเที่ยวมั่งอะไร
วันนี้เทศบาลนครพิษณุโลกนะครับมีการประชุมหารือกันเรื่องคุณภาพชีวิตของรถตุ๊กๆและสามล้อถีบนะครับร่วมกับภาคีเครือข่ายนะครับทางภาครัฐภาคเอกชน มาพูดคุยกันเรื่องแนวทางการพัฒนาสามล้อถีบเพราะว่าสามล้อถีบและตุ๊กๆเนี่ยถือเป็นอัตลักษณ์อย่างหนึ่งของพิษณุโลกซึ่งเราอยากส่งเสริมให้มีอาชีพที่ดีขึ้นคุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับโดยการท่องเที่ยวนะครับเพราะว่า ผมเชื่อว่าตุ๊กๆสามล้อถีบเนี่ยนะครับจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับให้กลับมาสู่พิษณุโลกนะครับ จนมีอาจจะพูดได้ว่าถ้ามาพิษณุโลกไม่นั่งตุ๊กๆไม่นั่งสามล้อถีบอาจจะเหมือนมาไม่ถึงพิษณุโลกเลยนะครับ
เมื่อได้คำตอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว เรามาลองถามผู้ที่เคยใช้บริการดูกันว่า พวกเขาจะรู้สึกอย่างไรกันบ้าง
ใช้ต้องไม่เคยบริการสามล้อถีบในจังหวัดพิษณุโลกมั้ง
อ๋อเคยครับเคยตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ
เด็กๆตอนนี้ทำไมตอนถึงปัจจุบันนี้คุณพี่ได้ใช้บ้างไหมคะ
เอ่อตอนนี้ไม่ได้ใช้ครับเนาะวิวัฒนาการพอดี อย่างก็มีมอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเอง มีรถยนต์เป็นของตัวเองมีรถส่วนตัวมันก็เลยห่างจากการใช้ รถสามล้อถีบก็ มันก็เหมือนขาดสิ่งสำคัญเหมือนสิ่งของสำคัญในในบ้านเรามันหายไปแล้วมันหาหาไม่ได้แล้วอยากอยากให้กับ มาช่วยกันอุดหนุนสามล้อบ้านเรามั่ง
ตราบใดถ้ายังมีคนใช้บริการอยู่ สามล้อถีบก็ยังอยู่ได้ แม้จะเป็นแค่แสงริบหรี่ในเมืองใหญ่ แต่เป็นลมหายใจของใครอีกหลายคน